สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการนำคลิปจาก TikTok มาลงในคลิป Reels ของเราโดยไม่ติดลายน้ำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เข้ามาที่แอป TikTok ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้มากดตรงเลือกตรงโปรไฟล์ของเราค่ะ พอเลือกโปรไฟล์ของเราเรียบร้อยนะคะ ก็มาเลือกตรงหน้าคลิปของเรานะคะ ว่าเราจะเลือกคลิปไหนนะคะ เดี๋ยวจะทำการเลือกเป็นคลิปนี้นะคะ เปิดขึ้นมาเรียบร้อยนะคะ ให้กดตรงที่เป็นจุด 3 จุดค่ะ แล้วกดคำว่าคัดลอกค่ะ พอกดคัดลอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเข้าที่ในส่วนของ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปคำว่า SnapTik ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้กดเข้าไป SnapTik นะคะ แล้วเราก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกเมื่อกี้นะคะ มาวาง วางเรียบร้อยแล้วกดคำว่าดาวน์โหลดค่ะ หลังจากดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดอีกรอบหนึ่งนะคะ ระบบมันก็จะทำการดาวน์โหลดของให้เราอยู่นะคะ อาจจะมีโฆษณาคั่นบ้างนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแอปที่ใช้ฟรีค่ะ อันนี้ก็คือทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการเปิดคลิปค่ะ เนี่ยค่ะคือคลิปที่เราดำเนินการดาวน์โหลดจาก TikTok เรียบร้อยแล้วนะคะ จะลองเล่นให้ดูนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะไม่เห็นมีลายน้ำของ TikTok ที่ติดมาเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะคะสำหรับใครที่อยากได้คลิปจาก TikTok มาโพสต์ในคลิป Reels โดยไม่ติดลายน้ำง่ายๆแค่นี้ค่ะ